เฮ้ยเปลี่ยนเน็ตแป๊บลืม
เฮ้ยลีลาอีก
เน็ตอันนี้มันกากอย่าให้เร็วกระตุกกระตุกเหรอ
กระตุกหรือไม่กระตุกก็
วัยรุ่น
เล่นกากเหมือนเดิมอ่ะ
ใจเยอะเปล่า ทำไมอะ ทำไมอะ
เร็วดีเร็วดี
แต่นะเครือ
อ้าวเสียงมันหาย
ข่ายไม่เสถียรกำลังเชื่อมไปเออ
เสียงมัน เสียงมันหายไปแล้วไว้ก่อน
นั่นแหละเสียงหาย ไม่ฮัลโหล
โอ้โหเสียงกระตุกสุด <laughs>
<laughs> บอกแล้วเน็ตมันไม่ดี ไม่ได้ละ บ๊ายบาย
เฮ้ย
โอ้ โอ้
โดนทิ้งกันซะแล้ว
เร็วๆดิ
ใจเย็นดิหลุดออกมาหน้าล็อกอินแล้วเนี่ย เล่นไปก่อนเลยไป ตาหนึ่งไป
ดึง
เฮ้ยแมว
โคตรดึง
ไม่ได้ดึง <laughs> เน็ตมันไม่ดีจริงๆอ๋อ ลืมไป
แป๊บนึงนะ กูมีตัวแดงเท่าไหร่วะ กูดูไงว่ากูมีตัวแดงเท่าไหร่
เอาเกมแล้วครับ
ลูกเขาว่ากูเล่นได้นะเว้ย
กูมีตัวแดงสามร้อยเองอ่ะไม่ผ่านว่ะ ว่าไปเจอไม่ได้ว่ะแค่มันใช้สี่ร้อยอ่ะ
ไอ้เจอใครพี่แบงค์วงแคสเหรอ
เข้าเกมแล้วครับ
ฮะ
พี่แบงค์วงแคสเหรอ
พี่แบงค์ไหนอ่ะไอเจอก็คือไอเจอสิสัตว์
ไอ้ดำอะนะ
โอ้ยเฮียแล้วไอเจอกูซื้อมาขายแล้วด้วยสุดยอดว่ะ โอ้ยเจอกูอัพเต็มแล้วนี่หว่า
<laughs> กดดีกดดีกดดี
แป๊บนึงครับ
กดเร็ว
โอ้ยทำซีจริง
เห็นรูปบวกไหมถ้าเกิดมันอะไรไม่พออะ
ไม่มีตังค์แล้ว ถ้ากลับมาเล่น Slam Dunk กูขายแลกไหนสัตว์
รูปบวกรูปบวก เล่นแรกต่อไปดีกว่า
ไม่ไม่เล่น
เฮ้ย
ออกมาเลยครับวัยรุ่นวัยรุ่นจะเล่นอะไรครับ
เลยไม่เล่นอะไรเลย
เล่นตัวล้างหนึ่ง ก่อนเล่นตัวไหน เออจัดไป
อ๋อจัดไป
โชว์คู่เหรอโชว์คู่เหรอ
ร่างหนึ่งวะ
ไอ้ก้อยมัน rebound แพ้นะเว้ยก่อนกูบอกก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
อุ้ยสนามลมทะเลคือสนามอะไรอะ โอ้เขาไม่เปิดให้เราใช้ด้วย
มาดิโชว์คุโชว์คุ
มาดิมาดิไอ้เหี้ยร่างหนึ่งแบบไม่มี
โอ้โหตบลิงโดนมาเนี้ยไม่มีรุนบล็อก
<chuckles>
กูตบเองมากูตบเอง กูใส่บล็อกมา
Dash rebound บล็อกไม่มีบล็อกใต้แป้นเหรอวะ
ไอ้เหี้ยกูมีสวิงแมนด้วย
เอาไอ้เฮียลุนเฮีย
โหเขามาเป็นกิวอ่ะ
เอ็ม เอฟ motherfucker
โอ้โอ้ เฮ้ยมาเฟียหรือเปล่า
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราหยาบคายก้อยเรา
<laughs>
เราเป็นเด็กเป็นเล็กหยาบคาย
มาเฟียหรือเปล่า
เง งูเงโอเคมาเฟียซันจิวะกรีเปอร์เอ็กซ์
รีเฟอร์ด็อก มาเดอร์ฟักเกอร์พัน
เหี้ยโคตรเท่เลย
ชื่อไอมี่เทพสุดแล้วมันเขียนมีกลับหลังไม่เห็นเหรอ
อืม
ไอ เอ็ม เอ็ม
ใช่หรอ
เอาก็คือมี่ไง
มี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 เบบี้เบบี้เบบี้
จำแพ้กูว่าเอ้ยชนะว่ะ
I must score.
ก่อนเก็บบอลก่อนเก็บบอล
โอ้โหถามจริงโอ้ยเครียดถ้าไม่ลงนะก้อย
ไอ
<laughs>
เออ
ก็นึกว่ามันจะดังให้อ่ะ
กูตอบเองกูตอบเองลิงอะ โด ดังราชันฟุบ ไง
ไอ้ตบอากาศว่ะซันจิ
ไง
เซอร์
ไง ต่อไปกูลูกสแต็กลูกสแต็กกูยิงลงลูกสแต็กกูยิงลง
โอ้ย
rebound rebound โด
เบา
สกูริงี้
Score.
ไง ลูกเขาว่าเหมือนในการ์ตูนเลย
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
กูเอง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 
I must score.
ไง ฟุบ ไง
เอ้ยเอาวะโหหลอกราชันว่ะ
rebound โดซากุระงิฮานามิจิ
I'm serious
โอ้ยอ้าว
เอ้า โอ้ยระวังระวังลิงดัง โอ้ก่อนเฮ้ยไม่ลง
โอ้โทษ เฮ้ยไม่ลงไม่ลง
ไง
เสียงโคตรดีเลยเลยอ่ะ
We will definitely win.
หรือว่ารู้เขาว่าแล้วจริงๆมันควรกลับมาเป็น meta วะ เฮ้ยกูมีอะไรจะบอก ulti กูอะ
เฮ้ยโหไม่ตบ ก้อย
Believe in me.
ก้อยครับมันตบได้นะก้อยครับ
เออเออเร็ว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 
ไม่เป็นไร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 
ulti กูอะไม่มีท่าไม่มีจังหวะ
ครับเอจี
ไม่มีจังหวะสองด้วย
ลงลง
ulti กูไม่มีจังหวะสองหน่อยแต่กูจะมี ulti แล้ว
<laughs>
กูคุมเกมยี่สิบสี่สัตว์
Don't look down on others.
เออขอโทษเราเล่นเราเล่น
ลงมั้ง
อ้าโดดทำไมวะ
<laughs> ไอ้ยังกูมีคุมเกมยังวะเนี่ย
กูเกมยี่สิบสี่แล้วก็ล้มเลย
กูยิงลงกูยิงลงกูยิงลงลูกนี้กูยิงลง ไง
We're going to win. We will definitely win.
นับสแต็กอย่างแม่น
ดูเวทู ว้า
ทำไรอ่ะ <laughs> ไอ้ไอ้ก่อนมีคนโดดโดดลูกอะไรฮูปก่อน
จะโดดลิง จะโดดลิงอ่ะ
ไง
ไว้ใจพวกพี
เฮ้ยหุยกับโดนเนี่ย
่
ไว้ใจเฉยโดดลูกลิงอะไรฮูป โดดลูกอะไรฮูปมีคนโดดลูกอะไรฮูป
ๆ อู้
โอ้โหไอ้ลูกเขาว่า
กูขอโทษบูมกูควรจะโดดสอง
ก่อน assist กูยิงลง
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไง
I score. We're going
อุ้ย
ต่อให้ผมไม่ใช่แว่นแตกผมก็แบบ
อินราชัน
ราชา tip in นะครับน้องๆกูมี ulti เก็บบอลด้วยนะเพราะมันมีจังหวะเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อกระตุก
อุ้ยเฮีย เลดอะไรวะเฮียโดดแทบไว
โหสมาร์ทแบลลี่ก็มี
ก่อนก่อนกูมี ulti ใช้ได้วะ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ทิปทิป
อืม
โหแย่ว่ะแย่ว่ะ
เฮ้ยโทษว่ะ โดดช้าไปช้าไปโทษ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 
แย่ว่ะ เฮ้ย ulti กูมี ulti
Pass it to me.
บาสเกตบาสเกต
Pass it to me.
เฮ้ยมีเหรอวะ
มีมีมีมันแค่
ไม่ต้องอัพก็ได้เหรอ
เออมันแค่เร็วขึ้นเฉยๆมั้ง
อ๋อ โหรู้แล้วนะรู้แล้วนะกูอ่ะ
โหช้าไป
เฮ้ย เลอัพราชัน
<laughs>
โชว์คูเก่งที่สุด
อุ้ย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 
โหเอ้ยเก็บไม่ได้ได้ไงวะกู ก่อนกูตบสองให้
อุ้ย
ข่วยเอ้ยมันวิ่งไม่ทันว่ะเฮีย
เฮ้ยโชว์สกินโอ
ตัวแม่งช้าชิบหายเลยสัตว์
I never give up until it's over.
ปิ้ว
จังหวะเดียวด้วยมีสี่ล่างหนึ่งด้วยเป็นไงอะทีมกูอะล่างหนึ่งหมด
What?
<laughs>
เลย
To hold me to five points.
<laughs>
ไม่ต้องใช้หรอกล่างสองอะ
เขาฝึกโดดอยู่ไอ้บุไอ้
มาดี ก่อนก่อนก่อนดูท่ากูดูท่ากู
เอ้า เอ้าทำไมบอลติดมือเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟุบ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 
You.
เห็นใจ
เมื่อกี้มันควรจะปาไม่ใช่เหรอทำไมบอลติดมือวะ
ใช่นั่นสิ
เฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้อะ
That's two.
โหชูมือชูมือโหมีคนชูมือไอ้ก่อน
ทำไมอะปกติเราก็ชูมือเอานะ
โลสแต็กไอ้โนม
เราตบสองไม่แม่นอะ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
โหเอ้ย
แต่
เอ้ยกูทำอะไรอะ ไม่สะบัดอะ
ไม่ลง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 
กูเอง
I must score. Don't
ไง
เฮ้ยจิปินราชัน
underestimate me.
เข้ามาแทรกกลาง
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
Watch me bro
มากี่มันอ่อนเกินอ่ะ
Watch me bro
เฮ้ย body block body block
มากี่มันอ่อนเกินอ่ะ บูมบูมกู <laughs>
อ้าวมันไม่มีมันไม่มี dunk pass หรอวะร่างนี้
ไอ้สัส
<laughs>
เกวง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 
เอื้อ
โอ้โหกระเด็นเลยอ่ะกูโดนหน้ากระแทกเข่า
บอกแล้วเฮียนี่ถ้าเกิดตัวนี้มีรู้เขาว่าตั้งแต่แรกนะ
ไม่ลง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 
มีรู้เขาว่าพรร้อยตั้งแต่แรกนะซูเปอร์ Slam Dunk แล้ว
โอ้ย สะบัด
เฮ้ยมันตบได้ กูกูกู ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
โหยากอุ้ย Rebound King ว่ะ
What? What's wrong?
รีบาวโด
Thought you were going to hold me to five points.
มาดิมาดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Wait and
โอ้ยล้ม
Scary dude. Don't think you can dunk that.
เฮ้ยแล้วกูทำอะไรอ่ะ
<laughs>
สรุป M M S นี่ย่อมาจากอะไรนะ Motherfucker อะ
<laughs>
<chuckles>
ไอ้
กูนี่โคตรเทพ กูบล็อกมากิได้ไงมันลูกไอ้สองลูกไอ้ลูกเมื่อกี้
เนี่ยเราเข้าไปดูเขาเด็เดี๋ยวกูเข้าไปดูเขาว่า M F ย่อมาจากอะไร M Y Family โอ้โหไอ้เหี้ยไม่คนละคนละรุ่
My Family
เออ ไม่ใช่ Motherfucker เลยอะ
โคตร ชื่อโคตรเสี่ยว
เฮ้ยชื่อคนเสี่ยวเฉยว่าดูดิ
ชื่อของแบบว่า ครอบครัวของฉัน
แล้วเฮ้ยพี่นี่คือไม่ไม่เสี่ยวเลยฮะ
ไม่เสี่ยวไม่เสี่ยวไม่เสี่ยว
กิวอย่างเสี่ยวอะ go strong อะไม่เสี่ยวเหรอวะ
<laughs>
<chuckles>
<laughs> ออกไปแข็งแกร่ง
ไหนดู ไหนดูไอ้ก้อยชื่อกิวอะไรวะโอ้โห Slam Dunk Slam Dunk dot โอ้โคตรลาว
<chuckles>
go strong